สวัสดีครับ นี่ก็มีของดีนะครับมาแนะนำอยู่แล้วนะครับจะเป็นหม้ออบลมร้อนนะครับ Air Fryer นะครับสำหรับแม่บ้านที่ อยากจะทำอาหารประเภท ของทอดนะครับแบบไร้น้ำมัน เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ หม้ออบลมร้อนนะครับที่ซื้อมานะครับก็เป็นของ Smarthome นะครับ ก็เป็นยี่ห้อมาตรฐานนะครับที่ทั่วไปใช้กัน นะครับซื้อที่ Big C นะครับก็ราคาตอนนี้อยู่ที่ 1,090 บาทนะครับเขาจะมีรับประกันนะครับรับประกันอยู่3ปีนะครับ นะ เดี๋ยวเรามาดูคุณสมบัติกันนะครับ ก็จะเป็นหม้ออบลมร้อนนะครับความจุ2ลิตรนะครับแรงดันไฟฟ้าก็ไฟบ้านเราครับ220โวลต์นะครับ นะกำลังไฟที่ 1,000 วัตต์นะครับ ก็ ใช้เกี่ยวกับ เทคโนโลยีอบลมร้อนนะครับ นะใช้อุณหภูมิ กระจายนะครับทำให้ อาหารนั้นสุกนะครับ อุณหภูมินะครับเขาว่าปรับได้ 80 นะครับถึง 200 องศานะครับ นะ ตั้งเวลาทำอาหารได้สูงสุดอยู่ที่ 30 นาทีนะครับ ก็ทำอาหารได้หลายอย่างครับเดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลย โอเคแกะกล่องออกมาแล้วนะครับ รูปทรงสวยงามครับเป็นสีเขียวนะครับ สีเขียวอ่อนๆเดี๋ยวเรามาดูนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแถบด้านในครับจะเป็นไง นะครับ นี่เป็นหม้อนะครับหม้อสำหรับทอดแล้วก็เขาก็จะมีตะแกรงอยู่นะครับ ตะแกรงแถมมาให้นะครับ แล้วก็จะมีปลั๊กไฟเสียบนะครับ หลักการเห็นเขาบอกนะครับอาศัยหลักการของขดลวดนะครับแล้วก็ ใช้ลมเป่าความร้อนจากขดลวดนะครับจากด้านบนนะครับลงสู่ด้านล่างนะครับทำให้อาหารนะครับสุกนะครับ อันนี้คือเขาบอกกันมานะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าด้านในจะเป็นยังไงนะครับแต่หลักการคร่าวๆจะเป็นอย่างนั้น เรามาดูครับ จะมีเมนูอะไรบ้างมีเฟรนช์ฟรายครับเฟรนช์ฟราย จะที่200องศาซีนะครับ15-20 นาทีนะครับ นี่ก็จะมีเนื้อนะครับมีหมูเนาะนะครับมีกุ้งนะครับแล้วก็ทำขนมได้ด้วยนะครับ จะมีไก่นะครับแล้วก็นี่จะเป็นหมูนะครับแล้วก็มีปลานะครับ นะนี่คือเมนูนะครับ1 2 3 4 5 6 7นะครับ7เมนูนะครับเป็นอาหาร ที่เขาแนะนำนะครับ อาจจะทำอาหารอย่างอื่นได้นะครับก็ใช้ อุณหภูมิแล้วก็ระยะเวลา ใกล้เคียงกันนะครับตัวนี้จะเป็นปุ่มปรับนะครับ อุณหภูมินะครับ จะเริ่มมาแต่80นะครับสูงสุดก็อยู่ที่200องศาซีนะครับปรับอย่างนี้นะครับ หมุนจากซ้ายไปขวา ดูต่อไปครับ ปุ่มข้างล่างนะครับมันก็จะเป็นการควบคุมเวลานะครับ จาก0นะครับ0ถึง30นาทีนะครับเวลาหมุนไปมันก็จะจับเวลาถอยหลังนะครับ นี่ขนาดไม่ได้เสียบปลั๊กนะครับ นี่ผมหมุนไปที่5นาทีนะครับมันก็จะมีเสียงแก๊กๆครับ แสดงว่ามันมีระบบ นับเวลาย้อนหลังให้อยู่นะครับจะมีเสียงแต๊กๆได้ยินไหมครับ แต๊กๆๆอะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาลองเมนูสักเมนูนึงนะครับพอดีเตรียมกุนเชียงมานะครับ ซื้อจาก เซเว่นมานะครับเดี๋ยวเราจะมาทอดกุนเชียงกันโดยไม่ใช้น้ำมันนะครับ ซื้อกุนเชียงนะครับจากเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับซื้อมา ซองหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาลองทำกันดูเลย ถอดออกมาดูนะครับเดี๋ยว ก็เอากุนเชียงนะครับข้างในจะใส่ตะแกรงก่อนนะครับตะแกรงลงไปแล้วก็ เอากุนเชียงนะครับวางด้านในเลยนะครับ แบบนี้ ก็ใส่ไปเลย ปึ๊บปิดนะครับ ไม่ยากครับง่ายๆเลยแล้วก็เดี๋ยวเสียบปลั๊กครับ สำหรับกุนเชียงนะครับที่นำมาทอดนะครับเดี๋ยวผมจะใช้เวลานะครับแล้วก็อุณหภูมิของเฟรนช์ฟรายแล้วกันนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ200องศาซีนะครับแล้วก็เวลาจะใช้ประมาณ15นาทีนะครับเดี๋ยวจะลองดูก่อนนะครับเดี๋ยวผมลองปรับ อุณหภูมิครับ200นะครับ สุดเลยนะครับสุดเลยแล้วก็ เวลานะครับ15นาที เดี๋ยวผมจะหมุน นะครับปุ่มเวลาไปที่เลข15นะครับ เรียบร้อยนะครับตอนนี้ ไฟสีเขียวแล้วก็ไฟสีแดงนะครับ ก็จะสว่างนะครับแล้วก็จะมีเสียงเหมือนกับเสียงพัดลมครับ ดังอยู่แล้วก็จะมีเสียง นาฬิกานะครับตอนนี้15นาทีเหมือนกับจับเวลานับเวลาถอยหลังนะครับจะมีเสียงแต๊กๆครับ ตอนนี้เครื่องทำงานแล้วนะครับ เดี๋ยวรอ15นาทีนะครับเราจะมาดูนะครับว่ากุนเชียงที่ได้ จะหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้เวลาผ่านไป5นาทีแล้วนะครับรู้สึกเหมือนจะมีกลิ่นไม่ไหม้ครับ คงเป็นปกติมั้งครับ เมื่อกี้สังเกตนะครับตอนที่เครื่องทำงานนะครับไฟสีเขียวมันจะดับแล้วก็ติดสลับกันนะครับ เห็นไหมครับตอนนี้ไฟสีเขียวดับอยู่แล้วนะครับ นะ ตอนนี้ก็รอต่อไปนะครับ สังเกตดูด้านหลังนะครับมันจะมีช่อง เหมือนกับเป็นช่องระบายนะครับพอเราเอามือไปอังไว้นะครับปิดไว้มันจะมีลมร้อนนะครับเป่าออกมานะครับ คงจะเป็นลมร้อนนะครับที่ระบายออกมานะครับที่ ก็คือใช้หลักการของลมร้อนนะครับนะที่ผ่านขดลวดนะครับเพื่อสร้างความร้อนทำให้อาหารสุกนะครับนะ เห็นไหมครับร้อนมากเลยนะครับ ฉะนั้นเวลา เราเครื่องวางเนี่ยต้องวางที่โล่งนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ผ่านไป10นาทีนะครับ เหลืออีก5นาที รออีกสักแป๊บนะครับ ตอนนี้กลิ่นนะครับกลิ่นกุนเชียงทอดเริ่มออกนะครับ ได้กลิ่นแล้วครับ ตอนนี้เหลือเวลาอีกคงไม่ถึงนาทีนะครับ ตื่นเต้นครับจะได้เห็น กุนเชียงทอดแบบไร้น้ำมัน เดี๋ยวอดใจรอกันนะครับ ตอนนี้กลิ่นของกุนเชียงนะครับก็เริ่มโชยมาครับ หอมมากทีเดียวนะครับ เรียบร้อยครับตอนนี้ ไฟดับแล้วแล้วก็มีเสียงกระดิ่งครับดังกริ๊งนะครับ ก็ เป็นสัญญาณของการ ทำกุนเชียงทอดเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูผลงานกันนะครับ โอเคหน้าตาสีสันชวนรับประทานครับ โอเคเยี่ยมนะครับหน้าตา ถือว่า ใช้ได้นะครับ ข้างในนะครับมันก็จะเป็น น้ำมันนะครับที่มัน อยู่ในกุนเชียงนะครับเวลาเราทอดนะครับ น้ำมันนี้ออกมาจากกุนเชียงนะครับตัวนี้ ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับกุนเชียง ที่เราซื้อมานะครับ ก็ถือว่าโอเคครับ หม้ออบไอร้อนนะครับ ทอด ไร้น้ำมันนะครับก็วันนี้ ลองนำกุนเชียงนะครับมาทอดดูนะครับก็ ผลงานอย่างที่เห็นครับ work ครับสีสันน่าชวนรับประทานนะครับ ก็หั่นกุนเชียงออกมาแล้วนะครับก็หน้าตาชวนรับประทานนะครับสีสันก็โอเคครับ พอใช้ได้นะครับ ขอบคุณในการติดตามรับชมนะครับฝาก กดนะครับ Subscribe นะครับแล้วก็ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ